สวัสดีตอนเช้าอีกรอบพี่น้องจ๋า พามาฮู้จักกับต้นไม้อันนี้อีกอันหนึ่งเนาะ ตัวนี้เพิ่นจะเอิ้นอะไรนี่ บันไดสวรรค์ บันไดสวรรค์หรือบันไดเศรษฐี หรือบันไดเงิน <laughs> บันไดสวรรค์ บันไดเศรษฐี หรือบันไดเงิน หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นว่านตีนตะขาบเพิ่นว่า ภาษาบ้านเฮาก็ว่าว่านขี้เข็บเนาะพี่น้อง เนี่ย เป็นหยังเขาจั่งเอิ้นบันไดสวรรค์ เบิ่ง <laughs> ใบเพิ่นกับต้นลำเพิ่นนี่ เพิ่นจะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแบบนี้นะพี่น้อง คือกันกับบันไดนะ เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย เป็นหยังเพิ่นจั่งเอิ้นว่านตีนตะขาบเพิ่นน่ะ มันก็คือกันกับตีนตะขาบเนาะพี่น้อง เบิ่งใบเพิ่นออกไปคนละทาง ใบมันจะออกไปคนละทาง นี่ คือกันกับขี้เข็บเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เออ นั่นแหละ อะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ บางคนเพิ่นจะเอาใบไปตำ แล้วก็ใส่บีบน้ำบักนาวใส่ เอาไปพอกตรงที่ขี้เข็บกัดเนาะพี่น้อง นี่ ตรงบาดแผลที่ตะขาบกัดนะคะ นี่ บางคนเพิ่นก็จะเอาทั้งลำทั้งใบไปตำ เอาไปตำแล้วก็ผสมกับเหล้าขาว เอาน้ำเหล้าขาวหยอดใส่จักหน่อย แล้วก็จะเอามาพอก ก็ใส่ได้คือกันจ้ะพี่น้องจ้า จะใส่เหล้าขาวหรือใส่น้ำบักนาวก็ได้เนาะ เนี่ย ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ หักง่าแบบนี้เลยพี่น้องจ้า หักง่าเสีย เอาไปปักชำได้เลยนะ เนี่ย แบบนี้นะคะ ดูเขามียาง เขาจะมียางสีขาวๆ ออกมา เคยนะพี่น้อง เป็นบาดเป็นแผล ก็ได้ยินหมู่เพิ่นเว้าคือกัน เป็นบาดเป็นแผลนี่เอายางเพิ่นใส่ ยางเพิ่นนี่ เอาไปใส่แผล แผลก็จะหายเร็วคือกัน เคยใส่อยู่พี่น้อง เคยเอาใส่แผลอยู่จ้ะ แผลก็จะหายเร็ว รักษาแผลก็ได้เพิ่นว่า ก็เอาใส่อยู่นะพี่น้องจ้ะ เคยใส่อยู่จ้ะ เคยใส่อยู่ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือประสบการณ์ของตัวเองนะคะ แต่ก็ได้ยินเขาเจ้าเว้ามาคือกัน ได้ยินคนเว้ามาคือกันว่า ให้เอารักษาไอ้อิหยังก็ล่ะ หูน้ำหนวกก็ได้เพิ่นว่า รักษาหูน้ำหนวกก็ได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวจัดไป นี่นะคะ <laughs> โอ้โห มีราคาเป็นปะ นี่คือต้นตีนตะขาบ จะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับด้วยนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ บางคนจะเอาใส่กระถางแล้วก็ห้อยไว้นะคะ หรือแขวน เอาแขวนแล้วเวลาเขาจะออกมาแล้วเขาจะเลื้อยแล้วเขาก็จะไอ้นี่ลงเลื้อยลงไปแบบนี้ก็จะดูสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ ตัวนี้เป็นกิ่งขนาดนี้นะคะนะ เห็นไหม เห็นไหม เขาจะเหมือนตีนตะขาบเลย ตัวนี้ใบเขาจะร่วงลงหมดเลย เนี่ย <laughs> เนี่ยเบิ่งจังหนึ่งก็คือแมงบงเนาะพี่น้องเอ้ย นั่น เห็นว่าเขาจะไปเหมือนตะขาบ เหมือนตัวตะขาบ นี่ก็คือว่านตีนตะขาบ หรือบันไดสวรรค์ หรือบันไดเศรษฐี หรือบันไดเงิน เพิ่นเอิ้นได้หลายชื่อเนาะพี่น้อง รักษาแผลก็ได้นะคะ เป็นแผลสด ที่เราเป็นแผลสดๆเนี่ย มาเอายางเขาใส่ ทำให้แผลหายง่ายๆนะคะ นี่ เข้ามาดูต้นไม้สมุนไพรหรือไม้มงคล ฝากบ้านน้อยๆของบุญมีคู่ชิตาด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ฝากไปในเด้อพี่น้องจ๋า อาจจะเว้าบ่เก่ง คนเว้าก็อาจจะเว้าบ่เก่งนะคะ ยังเป็นมือใหม่อยู่ค่ะ ฝากบ้านน้อยๆของบุญมีคู่ชิตาด้วยนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ นั่นคือกำลังใจของเรานะคะ ขอบคุณมากจ้าเพื่อนๆจ้า ฝากบ้านบุญมีคู่ชิตาด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ